เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานว่าชาวบ้านจังหวัดเพชรบูรณ์รวมตัวประท้วงไม่ต้อนรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 แม้จะรักษาหายแล้ว หวั่นจะมีเชื้อโควิด -19 อยู่ โดยทางเพจ Facebook ของโรงพยาบาลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ประกาศเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา ระบุถึงสถานะผู้ป่วยติดโรคโควิด -19 รายที่ 3 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่แพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยรายนี้ออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านได้ หลังจากที่ได้รับการรักษาตามแผนมาเป็นระยะเวลา 14 วัน จนตรวจไม่พบเชื้อแล้ว พร้อมทั้งแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยและระมัดระวังสุขภาพ ในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นจนครบ 1 เดือน นับจากวันที่เริ่มป่วย แต่ปรากฏว่าเกิดเสียงคัดค้านจากชุมชนและชาวบ้าน เนื่องจากกังวลว่าผู้ป่วยมีเชื้ออยู่ ประกอบกับมีผู้สูงอายุอยู่ใกล้เคียงจึงเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย จึงเสนอให้พักฟื้นที่โรงพยาบาลต่อไปจนครบกำหนดเวลา เป็นเหตุให้แผนการส่งกลับผู้ป่วยรายนี้ต้องชะลอออกไป จากนั้นทางอำเภอศรีเทพจึงได้ประชุมร่วมกับทางโรงพยาบาลเพื่อหาแนวทางแก้ไข จึงได้ข้อสรุปว่าทางทีมแพทย์และทีมสาธารณสุขอำเภอศรีเทพจะลงพื้นที่ชี้แจงสร้างความเข้าใจให้กับชุมชนและชาวบ้านเรื่องที่ผู้ป่วยจะกลับบ้านไปพักฟื้น แต่หากยังถูกต่อต้านอยู่ ก็จะจัดเตรียมสถานที่พักพิงชั่วคราว ให้กับผู้ป่วยรายนี้พักฟื้นแทนจนกว่าจะครบกำหนดเวลา ทั้งนี้ผู้ป่วยยังต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลศรีเทพเป็นการชั่วคราวก่อน สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์เดิมมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ยืนยันรวม 3 ราย โดยรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ 2 ราย และโรงพยาบาลศรีเทพ 1 ราย ต่อมาผลรักษาผู้ป่วยจำนวน 2 ราย ตรวจไม่พบเชื้อแล้วจึงอนุญาตให้เดินทางกลับไปพักที่บ้านได้ แต่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอีก 14 วัน ก่อนหน้านี้ผู้ป่วยรายที่ 2 แพทย์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อนุญาตให้กลับบ้านไปพักฟื้นตัวที่บ้านได้แล้ว หลังจากผลตรวจครั้งสุดท้ายยืนยันไม่พบเชื้อ โดยปัจจุบันยังคงเหลือผู้ป่วยอายุ 67 ปี ชาวเบลเยียม ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ ซึ่งแม้ผลการตรวจจะไม่พบเชื้อแล้วก็ตาม แต่เนื่องจากผู้ป่วยต่างชาติรายนี้มีโรคประจำตัว จึงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อไป